สวัสดีครับ เพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของบอสโจ ยมนินทร์ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นเพลง featuring กันระหว่างบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แนวเพลงเป็นแนวเพลงสนุกสนานนะครับพี่น้อง แนวโจ๊ะโจ๊ะม่วนม่วนโจ๊ะโจ๊ะฮ่าฮ่าม่วนม่วนนะครับ สายเต้นสายรถแห่จะมักนะครับ แล้วก็ได้เต้นแน่นอนพี่น้อง ถูกใจสายหน้าฮ้านแน่นอนนะครับ นึ่งข้าวให้พ่อแน่เป็นเพลงแนวสนุกสนานโจ๊ะโจ๊ะเนื้อหากล่าวถึงนะครับ สังคมยุคปัจจุบันที่มีโซเชียลเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากในสังคมนะครับ แล้วก็มีการกล่าวถึงเนื้อเพลงได้กล่าวถึงพ่อโจ พ่อซึ่งรับบทโดยบอสโจยมนินทร์ ใส่ลูกสาวซึ่งรับบทโดยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปนึ่งข้าวให้พ่อกิน ซึ่งเบิ่งแล้วสิได้กินหรือบ่ได้กินนะครับ พี่น้องก็ถ้าคอยรับชมกันในวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับเนาะ เนื้อหาก็กล่าวถึงลูกสาวที่กำลังเล่น TikTok อยู่นะครับกำลังกดหน้าจอกำลังเลื่อนเบิ่ง TikTok อยู่นะครับพ่อก็มาเข้ามาขัดจังหวะโดยการใช้ให้ลูกสาวไปนึ่งข้าวให้พ่อกินนะครับ สิได้กินบ่ก็ต้องรอเบิ่งแล้วก็หม้อนึ่งสิไหม้บ่หวดสิไหม้บ่ก็ต้องรอเบิ่งอีกในวันที่ 28 นี้นะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นเมืองการถ่าย MV วันนี้เป็นวันที่ 23 เมษายนนะครับเนาะ ซึ่งทีมงานถ่าย MV กับทีมงานเดิมนะครับ เป็นทีมงานคุณภาพน้ำเพชรนะครับสตูดิโอนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ถ่าย MV มาหลาย MV แล้วเนาะของบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วสำหรับน้ำเพชรนะครับสตูดิโอบัดนี้ใน MV ก็มีการนำเด็กน้อยๆนะครับเนาะซึ่งเป็นน้องลูกๆหลานๆในวงเองนะครับเนาะซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องลำเพลินนะครับ ลูกสาวแท้ๆของบอสโจนะครับเนาะที่ได้มาแสดง MV นำก็มีนะครับน้องลำเพลินนะครับเนาะน้องนำโชคน้องอันอันน้องไอชิวแล้วก็น้องไอซี่นะครับที่เข้ามาเล่น MV ในเพลงนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะครับ ซึ่งเป็นเพลงมันๆโจ๊ะโจ๊ะพี่น้องเบิ่งแล้วชอบแน่นอนครับ เพราะว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสนุกสนานบ่ได้กล่าวถึงเรื่องซีเรียสอิหยังนะครับ เป็นเพลงเข้ากับยุคสมัยสังคมปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีโซเชียลเข้ามามีบทบาทอย่างมากมายในสังคมปัจจุบันเรานะครับ ซึ่งใน MV ก็เป็นการที่พ่อโจนะครับ พ่อใส่ลูกไปนึ่งข้าว ก็ลูกสาวก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็แต่งตัวในลุคของเจ้าสาวนะครับ ชุดกระโปรงสวยนะครับ สีขาวสวยงามนะครับ ซึ่งมันเป็นความฝันของเด็กน้อยนะครับ บัดนี้ทีมงานที่ถ่ายทำ MV ก็บอกแล้วว่าเพลงนี้ได้เบิ่งไกด์เพลงแล้วนะครับ สามารถเขียนบทได้เลย เพราะว่าเป็นเพลงแนวสนุกสนาน บ่ได้ซีเรียสอิหยัง บ่มีดราม่าอิหยังนะครับ เป็นเพลงที่สนุกสนาน ถูกใจนักเต้นแน่นอน เพราะว่าเพลงนี้สิม่วนโจ๊ะๆ แน่นอนครับพี่น้อง ถ้าชมถ้าเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บอสโจ ยมนินทร์นะครับ แล้วก็น้องๆ เล็กๆ นะครับ น้องๆ ลำเพลิน น้องนำโชค น้องอันอัน น้องไอคิว น้องไอซี่นะครับ ที่จะเพิ่นมาแสดง MV นำนะครับ ให้กำลังใจทุกคนได้นะครับ ในวันศุกร์ที่ 28 เมษายนนี้นะครับ เวลา 9 โมงเช้านะครับ รับชมพร้อมกันทั่วโลกนะครับเนาะ แล้วก็ชมแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับ แล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆ กันนะครับ เวลา 9 โมงเช้า วันที่ 28 นี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ